ครับ
ครับ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่อง่าม ชมชื่น คุณพ่อครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้จะถ่ายทำคุณพ่อเหลาตอกด้วยค่ะพี่น้อง คุณพ่อเหลาตอกมือเนี่ย เอาแพท แพท ยกอันนี้ไปดูแพท
นั่งเว้ากับเราไป
แพทยกออกก่อน ยกออกไปทางโน้นก่อนครับ โอเค โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง บ้านกะติหกจักหน้อยตามสภาพเด้อค่ะเด้อ ของกะหลายโพด ข้างบนเตียงก็จะเป็นอุปกรณ์ของคุณพ่อค่ะ อุปกรณ์การเหลาตอก ถ้าเคลื่อนย้ายไม่ได้ตอกจะหัก พ่อว่าตอกจะหัก นี่ค่ะ คุณพ่อกำลังเหลาตอก ขั้นตอนแรกเหลาตามันออกดิพ่อ ฮะ เหลาตามันก่อนเลยคะ เหลาตาไผ่ก่อนเลยพ่อ
นะ
เหลาตาไผ่ออกก่อนเหรอ
ตาไผ่
ตาไผ่เนี่ย ตาไผ่ออกก่อนเหรอ เหลาตาออกก่อนใช่ไหม เนี่ย เหลาตาออกก่อนใช่ไหม เหลาออกก่อนเหรอ
ก็เหลาติ๋วออก
เขาเรียกว่าเหลาอะไร เหลาติ้ว เหลาติ้วเหรอ
เออ
อ๋อ
เปียกมันน่ะ
อ๋อ คือเพราะว่าเหลาเปลือก คือว่าเหลาติ๋ว
เหลาเปียกแล้ว
อ๋อ เหลาเปลือกมันออก เหลาเปลือกออกเด้อค่ะพี่น้อง
เปียกไม้ไผ่
เปลือกไม้ไผ่เหลาออก เหลาออกซะก่อน เหลาออกแล้วก็ผ่าอีกใช่ไหม อันนี้ขั้นตอนการเหลาตอกเด้อค่ะพี่น้อง
ผ่าอีก
หลังจากเราผ่าไม้ไผ่เป็นซีกๆ แล้วเราก็มาเอานี่ออก เอาเปลือกออกซะเราว่า เหลาเปลือกออก ช่วงนี้กำลังแช่หวายอยู่ แช่หวายเพื่อที่จะมัดห่วงตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง ตะกร้าพ่อเสียบห่วงไว้แล้ว ทีนี้เราก็ติมัดห่วง มัดห่วงแล้วก็ทาสีค่ะ พ่อไม่นอนเหรอคะ นอนไหม
<laughs>
<laughs> นอนบ่ บ่นอน
บ่นอน
เป็นหยังบ่นอน
บ่ได้เหลาไม้
บ่ได้เหลาไม้ ซั่นเราว่า ถ้านอนมันบ่ได้เหลาไม้
ไม้ผ่าไว้แห้ง
เออ ไม้ผ่าไว้แล้วกลัวไม้แห้ง เราก็เลยเขี่ยวเหลาค่ะพี่น้อง แล้วเปลือกอันเขียวๆออก พ่อถ้าเราไม่เอาเปลือกออกไม่ได้เหรอ ถ้าไม่เอาเปลือกออกจะเป็นไง มันเป็นสี
เอาอย่าง
ถ้าไม่เอาเปลือกออกอ่ะ
มันก็บ่ดีหรอกบ่งาม
มันเป็นยังไงฮะบ่งาม อ๋อ มันบ่งาม
ข่าวโลกขึ้นแห้งมา
อ๋อ ถ้าเราออกนี่มันก็ตีงาม
ถ้าเราออกก็เลี่ยม
อ๋อ เบิ่งเราเด้อค่ะ ตอนนี้ก็3 นาทีแล้ว ก็เอาเปลือกออกยังไม่หมดเลยค่ะ <laughs> 3 นาทีเปลือกออกยังไม่หมดเลย คิดดูว่าทำยากขนาดไหนทำยากมากเลยค่ะ ที่ขายใบละ200 บาท300 บาทกะเบิงพอเฮ็ดเด้อค่ะเฮ็ดยากยากตัวที่เราตอกได้ ขั้นตอนแรกก็ไปเลือกไม้ไผ่เลือกอันที่แก่แล้วก็ ตัดลงมาคนกลับบ้าน แล้วก็มาผ่าไม้ไผ่เป็นซีกๆผ่าแล้วก็มาเหลา เปลือกออก ถ้าบ่เอาเปลือกออกแล้วว่าบ่งามท่านว่า ขี้ไล่ ก็เลย ต้อง เหลาเปลือกออกให้สวยๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ คุณพ่อนี้ก็คุณพ่อง่ามชมชื่นสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะพี่น้อง จักสานตะกร้า จักสานตะกร้าสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น สำหรับ FC แล้วก็ผู้ชมที่ชอบสานตะกร้านะก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ครูคำพันธุ์ก็จะซื้อตะกร้าคุณพ่อแล้วก็ไปขายให้กับผู้ปกครองนักเรียนค่ะ ผู้ปกครองนักเรียนก็สั่งมาว่าเอาตาใหญ่กว่านี้ถ้าครูคำพันธุ์ถ้าตาน้อยเลยมันเก็บเห็ดได้น้อยสั้นว่ะ ทีนี้ครูคำพันธุ์ก็ไปขายให้แล้ว ใบเล็กกว่าใบขาวๆที่พ่อยังไม่ มัดหวงทาสี ครูคำพันธุ์ก็ขาย350 บาท ขายได้แล้วค่ะ ใบนี้ก็น่าจะ400 บาทเพราะว่าใบใหญ่ ถ้าใบเล็กก็200ใหญ่ขึ้นมาก็250ใหญ่ขึ้นมาอีกก็300
ไม่
350 400ตามขนาดพี่น้อง คุ้มพันขายตามขนาด ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะที่ ก็มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ตอนนี้ใช้เวลาไป6 นาทีพ่อยังเหลาเปลือกยังไม่เสร็จเลยค่ะ คิดดูก็แล้วกันว่าวันหนึ่งจะเหลาได้กี่เส้นพ่อวันหนึ่งเหลาได้กี่เส้น
แล้ว
ฮะ
เราง่ายก็ได้หลาย
ได้กี่เส้นประมาณ
เรายากก็ได้น้อย
เราได้30เส้นไหม
ฮะ
ถึง30เส้นไหม
30 เส้นแล้ว
อ๋อ30เส้นพ่อมี FC บางคนบอกว่าพ่อขายตอกไหมท่านวะ เพิ่นจะซื้อตอก
ขายแบบนี้ขายตก <laughs>
<laughs> หนูก็เลยบอกว่ากุมพันก็เลยบอกว่าบ่ขายค่ะเพราะว่าพ่อเราอายุหลายแล้วส่วนเราที่สันส่วนเราที่จากได้เราก็เกือบตายพุ่นแล้วค่ะเราก็เลยว่า เราจากพอเราได้สารได้ พักผ่อนหย่อนใจ หนูก็กุมพันก็ตอบว่างี้แหละ ผู้ปกครอง
ตอกก็จะซื้อดี
เพราะว่า
ซื้อ ขายแบบนี้
<laughs> ไม่รู้หรอกพ่อจะขายเส้นละกี่บาท ถ้าเราเหลาต่อขายเนี่ยเราก็น่าจะ ม้วนม้วนม้วนใส่พัสดุไปส่งแล้วพ่อ เอาเสร็จแล้วทำไงต่อไป พ่อจากตอกไม่ได้ต่อไม่ได้เหรอพ่อจะเหลาให้เสร็จเลยเหรอ ฮะ
เนี่ย
พ่อเหลาให้ FC ดูก่อนได้ไหม หลังจากที่ขูดแล้วอ่ะ
ที่เราไว้ที่เราเนี่ย
พอขูดแล้วพ่อก็เหลาก่อนไม่ได้เหรอ
ไอ้กระพา
ฮะ
ท่านผ้าที่เรานี่ก้นแห้งนะ
มันแห้ง เราออกซะก่อน บ่ทันพา โอ้
ถือเด็ดมึง
เหรอ
ตากแดด
พ่อบอกว่าจะเหลาเปลือกออกให้หมดก่อน พ่อเอาตัวช่วยไหมพ่อให้ครูฤทธิ์มาเหลาช่วยไหมขูดช่วยไหม
มันเราตี
<laughs> ครูฤทธิ์ทำงานเสร็จก่อนเดี๋ยวจะมาขูดช่วย <laughs> ตัวช่วยเนาะ
งานอย่างมันหลายแท้
ซักผ้าซักแผลให้พ่อให้แม่มื้อนี้เหรอนะมะ <laughs> ครูฤทธิ์ช่วยซักผ้าซักผ่อนให้คุณพ่อคุณแม่คุ้มพันด้วยค่ะขอบคุณหลายๆเลยนะคะคุ้มพันก็ทำหน้าที่ถ่ายคลิปอยู่
แทบกินยังกินข้าวสิ <laughs>
ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อ ก็สานตะกร้าอยู่โอ้จากตอกค่ะพี่น้อง จากตอก
เรายากแล้วกันแห้ง
พ่อก็เลยต้องขูดออกก่อนใช่ไหม
ขูดยาก
เออเดี๋ยวครูฤทธิ์ว่างเดี๋ยวครูฤทธิ์มาขูดช่วย เดี๋ยวรอก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง ตัวช่วยพ่อ ครูฤทธิ์น่าจะขูดเร็วอยู่ กำลังเยอะหน่อย
นี่ขูดเราก็จักไว้เสร็จแล้ว
เออ
จักไว้หด
ค่ะขอบคุณ FC เป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวพบกับคุณพ่อง่าม ชมชื่นได้ในคลิปต่อไปนะคะ คุณพ่อขาสวัสดี FC ก่อนค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้า